เห็นไหม กินหญ้าหวานครับว่า เขาบอกว่าแล้วเขาจะให้กินตลอดไป <laughs> เอาที่สบายใจนะเออประมาณนั้นนะครับเอาที่สบายใจใครจะกินก็กินไป เออเราต้องตรึกตรองเราต้องคิดให้ดีนะครับ อืมก็ไม่ว่ากันแหละ เขาจะเลือกก็เลือกไปนะครับไม่เกี่ยว อ่าเห็นไหม ก็มันคุยได้เหตุและผลนะ เอฟ ซี นะไม่ต้องไปถามอย่างอื่นนะครับถ้ามันไม่ใช่ เรื่องจริงเราก็คงไม่พูด นะเอ่อถ้ามันเป็นเรื่องจริงแล้วก็พูดได้ คุณประสิทธิ์นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาเนาะ ก็คงจะใกล้ๆมาแล้วล่ะนะครับเดือนนี้นะภายในเดือนนี้มันต้องมีเรื่องอะไรที่ อ่าเพิ่มเติมเข้ามาอีกแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ซะหน่อยนะเอออาจจะ ไปปลายเดือนนะครับ นะช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับ อาจจะมีการขยับเขยื้อนในเรื่องคดีรองนะครับ จะได้เห็นกันนะครับเรื่องราวนะครับจะได้เห็นกัน ว่ามันเป็นยังไง เกี่ยวกับเรื่องคดีรองนะครับ เอฟ ซี ลุ้นๆกันต่อไป อ่า นี่แหละนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เกาะกันน่าดูแล้วนะครับ กระแสนะแล้วก็ประเด็นนะครับ คงไม่ยอมนั่นแหละนะครับมันก็พูดกันไปนะ พยายามจะพูดให้ตัวเองพ้นผิดให้ได้ นะ เอฟ ซี นะ ตัวเองพ้นผิดให้ได้ แต่มันก็พ้นไม่ได้หรอกในเมื่อความผิดมันเกิดขึ้นไปแล้วไงมันเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นไม่ได้หรอก เอ่อขนาดที่สามเหลี่ยมเนี่ย ก็ยังผ่านมาแล้วเลย ทั้งทั้งที่มันมาแบบทะลุถูกังด้วย มาแบบไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีอ่ะ เออขนาดอันเนี้ยมีหลักฐานมีอะไรเนี่ยยังยังแพ้เลย เอฟ ซี ไม่ต้องไปคิดเลยไอ้ตรงนั้นน่ะ <laughs> อะ อันเนี้ยโอกาสอะสู้ดีๆเดี๋ยวชนะแน่นอนอ่ะเอ็ดพูดได้เลยนะเอาจริง เนี่ยสามเหลี่ยมทองคำเนี่ย ป่านเนี้ยนะคนยังตึมอยู่ล่ะคนจะไม่ย้ายหนีจากตรงนี้ไปเยอะเลยล่ะพูดง่ายๆเออ เอาจริงๆแอดกล้าพูดเลยเลยอ่ะ นะ กล้าพูดได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะ ว่าถ้าเขาสู้ดีๆเนี่ยชนะแน่นอน เพราะมีหลักฐานเอกสารก็มีอะไรก็มีถูกไหมล่ะ มันไม่เหมือนอย่างโน้นอย่างโน้นมันคนละเรื่อง เออมันมีเอกสารก็คือมีแค่สมุดสีเขียวก็คือ เป็นของอีกคนหนึ่ง อ่า จะไม่เป็นของอีกคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งเนี่ย คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปให้ใคร คุณถืออะไร ถือสิทธิอะไรที่จะมีกรรมสิทธิ์ตรงนั้น จะไปเสนอตัวให้คนนู้นคนนี้มันให้ไม่ได้ เอฟ ซี พูดแบบนี้มันก็ผิดแล้ว เออ จะไปอ้างบอกโอ้ยคนเก่าเขาทำไม่ไหวเขาเลยให้ทำ ถามว่าคนเก่าเขามีสิทธิ์อะไรคุณไม่ใช่เจ้าของที่ดินนี่ใช่ไหม มันไม่ใช่นสสามนะครับ เออ นะ มันไม่ใช่ไง คุณไม่มีสิทธิ์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ คุณจะไปให้คนนู้นคนนี้มันให้ไม่ได้เพราะว่าคุณเป็นแค่คนอาศัยทำเฉยๆ คุณมีหน้าที่ของคุณตำแหน่งคือเป็นหน้าที่ของคุณคือต้องทำแค่นั้นเองไม่ทำคุณก็ยก ไม่ทำเขาก็ยึดคืนแค่นั้นเองถ้าคุณไม่ทำเนี่ย มันจะกลายเป็นของรัฐโดยปริยายเลยถ้าคุณไปให้คนอื่นปุ๊บนี่กลายเป็นของรัฐโดยทันทีเลย คุณจะสิ้นสุดกรรมสิทธิ์โดยทันที ในเมื่อคุณไม่ทำ คุณจะไปคุณจะไปสู้ยังไงเขาได้ เออเขามีกำหนดกฎเกณฑ์อยู่แล้ว คือเจ้าของเดิม ทำกินได้เฉยๆ แต่ไม่มีสิทธิ์ไปยกให้ใครไปให้ใครทำอะไรยังไงก็ไม่ได้คุณไม่มีสิทธิ์ นะสิทธิของคุณมีแค่ทำกินเองเท่านั้นแล้วก็ให้ ญาติพี่น้องทำ ญาติคานตามกันมาเท่านั้นด้วยให้ทำแค่นั้นคนอื่นไม่มีสิทธิ์ คุณไม่มีสิทธิ์ไปให้ใคร แม้กระทั่ง เช่า นะครับแม้กระทั่งเช่าให้ทำ ทำแล้วให้แบ่งกันก็ไม่ได้ คุณไม่มีสิทธิ์เลยเขาบอกอยู่นะครับ เออวันนั้นเขาก็พูดให้ฟังอยู่ เราไม่ เราไม่เชื่อเจ้าของป่าแล้วจะไปเชื่อเจ้าของจะเชื่อใครอ่ะถามหน่อยก็ต้องเชื่อป่าเพราะเขาเป็นเจ้าของพื้นที่ และเขาเป็นผู้ถือกฎหมายตรงนี้เต็มเต็มเออ ผู้เสียหายอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นคุณที่พยายามจะสู้เนี่ยมันสู้ไม่ได้ นะอย่าไปโกหก เอฟ ซี เลย <laughs> นะ หรือว่า เอฟ ซี กินหญ้าหวานฉ่ำกันไปแล้วนะครับเออ ก็กินกันไปนะครับเชื่อไปเถอะนะครับ แอดเชื่อได้อย่างเดียวว่ามันไม่มีทางชนะแค่นั้นเอง เออคุณสู้คุณไม่ได้สู้กับชาวบ้านนะคุณสู้กับระบบ เออสู้เขาถือเขาถือกฎหมายอยู่เต็มๆ เออแล้วก็ก็ทำอย่างนี้โดยเฉพาะเลย ไม่ไปทำงานอย่างอื่นแบบจับฉ่ายนะครับทำทั่วไปไม่ใช่ เออ ไม่ใช่นะครับก็ทำงานนี้อย่างเดียวด้วย ความชำนาญนะครับ ความละเอียดของกฎหมายนี่ไม่ต้องถามเป๊ะ เป๊ะๆเลย รับรองได้ว่าเขาไม่พลาด แม้แต่ บทแต่ละอย่างแต่ละข้อเขาสามารถจะท่องจำได้เลย อ่ามันขึ้นอยู่ในหัวเขาแล้ว แต่พวกนี้เนี่ยมันรู้มาจากไหนไม่รู้นะแต่มันเก่งกว่าเจ้าหน้าที่ได้ยังไงไม่รู้มันเก่งกว่าเยอะ <laughs> ฮะ เออ มันเรียนมันเรียนกฎหมายมานะครับจากพี่กูนะครับพี่กู เออมันก็รู้แค่นั้นแต่อันนั้นเขาเรียนมาเออเขาเรียนมา เพราะฉะนั้นแล้วก็ทำงานทางด้านนี้โดยเฉพาะเนี่ยโอกาสที่จะพลาดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย คือมันไม่ได้มีการ ทำอาชีพนี้นะมันไม่มีการสลับซับซ้อนใดๆทั้งสิ้นนะ บอกได้เลยมันไม่ใช่เหมือนคดีอื่นๆคดีแบบฆาตกรรมเนี่ยซ่อนเงื่อนอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะสลับซับซ้อนอยู่ถ้าคนวางแผนนู่นนี่นั่นน่ะยิ่งคนฆ่าเนี่ย อ่าเป็นคนที่มีความรู้เนี่ยก็อาจจะซ่อนนะ ซ่อนอำพรางคดีนะครับหรือซ่อนเรื่องราวต่างๆซ่อนนู่นซ่อนเนี่ยมันจะ พูดง่ายๆมันจะทำให้สลับซับซ้อนสืบ สืบหาเนี่ยมันค่อนข้างจะยากใช่ไหมแต่อันเนี้ย ไม่มียากอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลย เอฟ ซี นะง่ายๆ ผิดถูกก็คนละมุมซ้ายกับขวาแค่นั้นเอง เออมันไม่ได้มีอะไรเนี่ยยากเย็น เห็นไหม มันชัดเจนไหม เอฟ ซี อย่างเงี้ย มันเด่นชัดมาก เพราะฉะนั้น คุณเข้าไปทำคุณพยายามจะเบี่ยงเบนนะครับ ทำให้ตัวเองเนี่ยหลุดจาก ข้อหาหนักๆกลายเป็นเบาๆอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ เจตนามันก็ฟ้องอยู่ในภาพอยู่แล้วมันชัดเจนอยู่แล้ว เออคุณจะแก้ตัวยังไงมันก็ไม่ได้หรอก มีทางเดียวก็นั่นนะหาเงินมา เออขอตังค์แม่นอกไส้มา เอาไม่อยู่หรอก เอาง่ายๆ เอาง่ายๆนะ สามเหลี่ยมทองคำอ่ะ เราดูตรงนี้ดีกว่า อันนั้นน่ะ โอกาสชนะเนี่ยเยอะมาก ถ้าก็ทำในทางที่ถูก โอกาสชนะเนี่ยเยอะมาก แต่ก็ทำยังไงไม่รู้ ทำให้แพ้เนี่ย <laughs> คิดแค่แค่นี้เนี่ย อะ คิดแค่นี้ดีกว่า อย่าไปคิดอย่างอื่นนะครับ เขาทำยังไงให้แพ้ แล้วอันนั้นน่ะ จะทำยังไงให้ชนะ มันโอ้โหยากกว่าหลายเท่านะ ยากมากๆ ยากถึงยากมากๆ อันนี้โอกาสชนะมีเยอะ มีเลยนะ แอดมองดูมีมากเลยเพราะอะไร มันมีเอกสารไง ขนาดเขายังทำให้มันแพ้ได้เลยอ่ะ โอ้โห แล้วนับภาษาอันนี้จะเหลือเหรอ <laughs> อันนี้ไม่มีอะไรเลย คุณเข้าไปมือเปล่าๆเลยนะ พร้อมกับเครื่องจักรหนักเลยเข้าไป ไม่มีอะไรเลย เออ คุณจะไปต่อสู้เขาได้ยังไง แค่เขาแค่คุณอ้าปากขึ้นมา คุณก็ผิดแล้ว แต่อันเนี้ยนะ สามเหลี่ยมทองคำเนี่ย โอ้โห เอฟ ซี สู้ได้เลย เออ สบายสบายด้วย แต่คุณก็สู้ยังไงไม่รู้แพ้ <laughs> เออ แล้วจะมาเปรียบเทียบกันกับไอ้ตรงนี้นะ โอ้โห ไปกันใหญ่ เอฟ ซี เละ แอดพูดได้เละ แล้วแอดขอย้ำเลยว่า ขอให้สู้ อย่าถอยนะ อย่าหนีนะ เออ เถียงเลย ขึ้นไปก็เถียงอย่างเดียวเลย ยึดถือตรงนี้ให้อย่างที่พูดอ่ะ เอาเป็นหลักแล้วกัน สู้แนวทางนี้ อย่าถอยนะ อย่ายอมรับนะ เออ อย่ายอมแพ้นะ อย่ารับสารภาพนะ เอาตรงๆอ่ะ เออ รับรอง เอฟ ซี จะได้รู้ ใช่ อันเนี้ยน่ะ มีโอกาสชนะ สามเหลี่ยมทองคำเนี่ย ตรงเนี้ย มีโอกาสชนะเพราะอะไรอ่ะ มันมีเอกสาร ถูกไหม แล้วคุณทำดีๆเนี่ย มันชนะอยู่แล้ว ถูกไหม เออ มันทำไม่ยาก มันทำดีๆชนะอยู่แน่ๆ คุณยังทำให้แพ้เลย <laughs> แล้วไม่ให้เขาด่าได้ยังไงนะ เพราะเขาด่าก็โกรธเขา เออ เขาด่าก็โกรธเอา เออ บอกว่ามันเป็นใครว่ามาด่ากูเขาว่างั้น อ้าว ก็ทำงานซะอย่างนี้ ไม่ให้เขาด่าแล้วคิดยังไงนะ <laughs> เขาก็ด่าเอาดิ ใช่ไหม เออ ด่าก็โมโหเขา มันเป็นใคร เออ เก่งมาจากไหนวะ เออ ไม่เกี่ยวเลย ก็คุณทำงานอย่างนี้เขาถึงด่าเอาไง นะ เออ ถ้าสู้เต็มที่สู้สุดริมทิ่มประตูแล้ว มันไม่มีหนทางอื่นแล้วแพ้เนี่ย มันก็ยังพอเข้าใจได้ว่า คุณสู้เต็มที่แล้ว คุณสู้สุดแล้ว ถูกไหม อ่า คุณสู้สุดแล้ว แต่นี่คุณสู้ไปในทางไหน ทางที่ผิดไง เออเพราะทางที่ผิดแล้วยังไงอ่ะ เออคนที่เสียเงินไม่ใช่คุณเนี่ยคุณได้เงินอย่างเดียวแล้ว อ่ะอีกคนก็เสียเงินดิแพ้ไง เออสู้ไปในทางที่แพ้ <laughs> เออคือ เอาพูดง่ายๆอ่ะถ้าเขาไม่มาปักหมุดเราก็ยังเข้าใจว่าเออเขาสู้ในทางที่ถูกแล้วถูกไหม แต่นี่เขามาปักหมุดแล้ว เอฟ ซี เออแล้วจะให้เราคิดยังไงว่าเฮ้ยมันสู้อะไรวะสู้ยังไงวะถึงถึงแพ้ได้สู้ยังไงวะ ใช่ไหม พอมาสืบสาวราวเรื่องอะไรต่างๆขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้มันออกมาในรูปแบบนี้ อืมคือไม่ไปทำอะไรแล้ว เขาให้มายังไงก็เอาอย่างเงี้ยแหละ ไปยื่นเลยนะ เออไม่ได้ทำอะไรเลยอย่าไปอ้าง อย่าไปอ้างว่า ไปทำการคัดลงคัดลอกนะ คัดสำนงสำเนาอย่าไปอ้าง เออถ้ามันมีมันก็คงมีเอกสารการันตีตัวเองแล้วมันไม่มี นั่นแหละกลัวนั่นแหละก็กลัวถึงศาลแล้วพลิกลิ้นน่ะพลิกพลิกแล้วก็ยอมรับสารภาพไปไง <laughs> เออ อาคารนั้นก็จะเครียดเลยอาหาเออกูก็เสียเงินมันต้องเยอะเนี่ยสุดท้ายกูไปรับสารภาพเนี่ยกูไปจ้างใครมาก็ได้ว่าแบบเนี้ย เออสุดท้ายก็รับสารภาพเหมือนเดิม เออให้ถ้าถ้าดันสู้ไปเลยเนี่ยโอเค อ่าคุณต้องสู้ให้นะเอออย่าหนีเลยถอยนะ สู้ไปตรงๆเลย ไม่ยอมอย่างเดียวอะ เอาลองดูซิว่าจะไปถึงไหนเอา กลัวอย่างเดียวว่ากลัวรับ รับสารภาพนะครับไปถึงก็ไปรับสารภาพอย่างเดียวเลยโอ้โหไม่ได้สู้อะไรเลยไม่ได้ออกแรงเลยครับพูดง่ายไปถึงก็ไปยอมรับเลยจบเลยได้อย่างนั้น ไม่มีประโยชน์ เออไม่ไม่มีโอกาสได้สู้เลย แบบเนี้ย แบบสามเหลี่ยมทองคำอ่ะ เออให้ยอมรับสารภาพเลย ว่าขาดเจตนา คำว่าขาดเจตนาถือว่าบุกรุกเลยนะ อ่าเห็นไหม